อ่ะทีนี้เรามาดูหน้าที่สิบห้าวันนี้ไม่มีการบ้านอีกนั่นแหละถ้าใครเสร็จแล้วอะนะแต่ถ้าใครไม่ทำก็มีการบ้านอ่ะดูข้อที่หนึ่ง หน้าที่สิบห้าเนี่ยก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงการประกอบอาชีพใช่ไหมลูกดูภาพแล้วตอบคำถาม ดูภาพแล้วตอบคำถามดูภาพที่หนึ่ง อันนี้เป็นภาพของอะไรเนี่ย ในอดีต อดีตก็คือเอ่อเหตุเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มันผ่านมานานแล้วเขาเรียกว่าอดีต สมัยอดีตนะลูกคนเราเนี่ยจะมีอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมเห็นไหมคะอันนี้คือเกษตรกรรมก็คือทำทำสวนทำนาทำไร่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์อันนี้เขาเรียกว่าเกษตรกรรมอันนี้เกินสมัยสมัยอดีตนะส่วนสมัยปัจจุบันก็คือขณะนี้ ผู้คนเนี่ยจะย้ายมาทำงานในเมืองมากกว่าใช่ไหมคะ ทำไมถึงมาในเมืองอ่ะเพราะในเมืองมีมีงาน มีเงินใช่ไหมมีอาชีพที่หลากหลายที่เรายกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะเพราะนั้นแหล่งไหนที่มีความเจริญก็จะมีงานอ่ามากอันนี้เป็นต้นทีนี้เรามาตอบตอบตรงนี้เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงด้านการประกอบอาชีพเนี่ยส่งผลอย่างไร อ่าดูข้อที่หนึ่ง ผู้คนย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองแทนชนบทอันนี้ถูกไหม ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกไหมขีดเครื่องหมายถูกเลย
ถูกค่ะ
อ่าขีด อ่าขีดเครื่องหมายถูกเลยนะคะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สอง เกิดความแออัดในชุมชนเมืองอันนี้ถูกไหมเนี่ย ถูกไหม ตอบ
เกิดความ
อ่
จากนะคะ
แออัดใน
อาจจะถูกค่ะ
า
ถูกค่ะ
อ่าถูกนี่ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ
ถูก ถูกค่ะ
ความเจริญ เนี่ยก็จะมา
อาศัยเป็นครอบครัวเล็กๆ แทนการ
เลยนะคะ
ร่วมกันเป็น
ของเราเป็นเมืองแออัดครับ
ครอบครัวใหญ่
มีทางบ้านแล้วก็อย่างอื่น
เล็ก แทนการอยู่ร่วม
โอ้ย
ตัวใหญ่
ครูครูคะทำไมมันเส้นใหญ่จังเลย
การเปลี่ยนแปลง ด้านการประกอบอาชีพส่งผลอย่างไร
ครูขาข้อสองขีดอะไรคะ
อ่าขีดถูกเหมือนกันลูกขีดถูกอ่าข้อที่สามข้อที่สามถูกไหม
เข้ามา
ข้อที่ นี้คะ
ข้อที่สาม
ไหน
ความแออัด
ครูขามีคนเปิดไมค์หนูไม่ได้ยินเสียงครูเลยค่ะ
ใครเปิดไมค์จะหักคะแนนนะคะ
ใช่
น้องพายได้ยินเสียงครูไหมลูก
ได้ยินค่ะ
แพ้ค่ะ
แต่พอบางครั้งอะค่ะเสียงมันก็แทรก
ได้ยินค่ะแต่มันติดติดขัดขัดๆอะค่ะ
อันนี้อยู่
คะข้อที่สามเขียนว่าอะไรนะคะ
เบามากเลยครับ
อย่าง
เล็กแทนการอยู่ร่วมกันเป็น
ค่ะ
ครอบครัวใหญ่
ถูกค่ะเป็นครอบครัวเล็กๆเห็นไหมคะสมัยนี้เป็นไง หนึ่งหนึ่งครอบครัวพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกเช่น เช่นเราเลยใช่ไหมคะเช่นตัวนักเรียนเลยบางคนมีสามคนพ่อแม่ลูก อ่ะเป็นครอบครัวขนาดเล็กๆแต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เป็นย่าตายายลุงป้านะอามารวมกันไปหมดเลยอ่าแต่สมัยนี้เป็น ตรงนี้จะยากหน่อยนะอ่าทุกคน ลองอ่านตรงนี้ ตรงนี้อ่านตรงนี้หน่อยชุมชนอะไรคะ
ชุมชนของเรามีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพ
อาชีพ อย่างไรบ้าง
อย่างไรบ้าง
ชุมชนของเรา มีการเปลี่ยนแปลง ลงไปเมื่อกี้อธิบายแล้ว อ่ะเรียกว่ามีอาชีพที่หลากอะไร
หลากหลาย
อาชีพที่หลากหลายค่ะ
ที่หลากหลาย มีอาชีพที่หลากหลาย อ่าทันไหมเร็วๆและ มาทำงานในเมืองอ่าเขียนอย่างนี้นะคะก็บอกว่าชุมชนของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในด้านอาชีพอย่างไรบ้าง
อืมอืม
ก็คือมีอาชีพที่หลากหลายเขียนลงไป
มีอาชีพที
บทเรียนอ่อนไลน์ วิชานาฏศิลป์ไทย
หลากหลาย
หา
เรื่อง การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้น
อืม
เมืองมาก
เมือง
อืมก
มีคนเปิดไมค์ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
หา
ไม่เนี่ยใครเปิด
คนเปิดไมค์ไม่ได้ยินเสียง
Yes
ได้เสียงแทรกเข้ามา
เนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยวครูปิดให้เลย ฟังอย่างเดียวนะถ้าสมมติว่าใครไม่ฟังตอบไม่ได้นะคะลูก เพราะว่ามันจะยากมันจะต้องอธิบาย
จังหวะเพลงเพื่อให้ มีความ
เสร็จแล้วดูข้อที่สอง
และอะไรเหรอ
บอกว่า บอกวิธีส่งเสริมให้คนทำงาน ในชนบทของตนเองมากขึ้น สมัยนี้เป็นยังไงคนมาทำงานแต่ในเมืองในเมืองในเมืองทำให้ในเมืองเนี่ย เกิดความแออัดใช่ไหมลูกคนเยอะแยะไปหมดอ่าลูกๆสังเกตในช่วงโควิดเนี่ย เป็นไงคะถ้าชุมชนที่แออัดเนี่ยจะเกิดโรคระบาดได้ง่ายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมันคนมันแน่นไปหมดเลย ก็จะติดกันได้ง่ายแต่ถ้าตรงไหนที่มันเอ่อโปร่งหรือไม่แออัดมันก็จะไม่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะนั้นตามชนบทเนี่ยเขาบอกว่าวิธีส่งเสริมให้คนในชุมชนน่ะของตนเองมากขึ้น บอกวิธีส่งเสริมส่งเสริมยังไง นะ ส่งเสริมยังไง ก็คือ เอ่อ จะใช้คำพูดยังไงอะ ช่วยส่งเสริมงานด้านหัตถกรรมอ่าเขียนอย่างนี้ ส่งเสริมงานด้านหัตถกรรม หัตถกรรมแปลว่าอะไรหัตถ์แปลว่ามือ กรรมแปลว่ากิจกรรมกิจกรรมที่ทำด้วยมือคืออะไรอ่ะ อ่าส่งเสริม งานด้านหัตถกรรม หัตถะเป็นยังไงหอหีบหันอากาศพอเต่าถอถุงพอโลหันมอกรรมหัตถกรรม หัตถกรรมก็คือกิจกรรมที่ทำด้วยมือ
แม่คะไม่ทันนะคะพูดใหม่
คุณครูคะส่งเสริมอะไรคะ
อ่าส่งเสริมงานด้านหัตถกรรม
คุณครูครับผมไม่ทันครับ
อ่าเขียน
งานอะไรนะคะคุณครู
ครูคะอัดอาการเขียนยังไงหรอคะ
งาน
หัตถกรรมเขียนไงนะคะหนูฟังไม่ทันน่ะ
งาน
ใช่ค่ะ
หนูก็ฟังไม่ทันค่ะ
กรรม ส่งเสริมงานด้านหัตถกรรม เขียนหัตถกรรมถูกไหมคะ
ค่อยค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
เขียนได้เป็นค่ะ
เอาหัตถะเอาหอหีบ มหานากาศเต่าถอถุง หัตถ กรรมกรหันมกรรมหัตถกรรม ส่งเสริมเขียนถูกไหมส่งเสริมสอโอมอส่งไม่เอก
คุณครูคะ คุณครูคะเมื่อกี้หัตถกรรมเขียนยังไงอะคะ
เมื่อกี้อธิบายแล้วอาหอหีบลูกหอหีบ ไม่หันอากาศตอเต่า ถอถุง กอไก่รอรอรอคือรอหัน มอม้าอ่านว่าหัตถกรรม หัตถกรรมแปลว่างานที่ทำด้วยมือเขาเรียกว่าหัตถกรรมนะลูก อ่ะเช่นอะไรบ้างที่ทำด้วยมือ หนึ่งทอผ้า ทำกระเป๋าใช่ไหมจักสานทั้งหลายเลยเขาเรียกว่าหัตถกรรมอ่าอันนี้เป็นต้น อ่าและอะไรอ่ะส่งเสริมอะไรอีกอ่ะ ส่งเสริมด้านหัตถกรรมและเกษตรกรรมอ่าเขียนเกษตรกรรมสิเขียนยังไง สระเอกอไก่ อ่าเกษตรกรรมเขียนยังไง สระเอกอไก่สอฤาษี
คะเมื่อกี้คุณครูพูดว่านะคะพูดว่าส่งเสริมงานหัตถกรรมแล้วก็อะไรต่อคะ
อะไรนะคะ เรียงประโยคเองก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนครูก็ได้ลูกเอาตามความเข้าใจของเราก็ได้ไม่ผิดอ่ะหนึ่งส่งเสริมด้านหัตถกรรมเกษตรกรรมอืม ยกตัวอย่างเอ่อถ้าถ้าลูกๆดูนะคะดูข่าวไหมคะสมัยนี้เนี่ยโควิดมันระบาด คนก็จะกลับไปชนบทใช่ไหมลูกไปทำเกษตร
เขาบอกว่าให้ระวังประเทศแดงทั้งหมดเลยนะคะแบบเป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยเพราะว่าประเทศตัวเองอะค่ะแบบเออติดเชื้อก็เลยย้ายไปที่อื่นก็เลยแพร่เชื้อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ไปที่อื่นก็ยิ่งแพร่ใหญ่เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวัง อ่า save ตัวเองอ่า อ่าต่อไป อันนี้ก็เรียกว่าส่งเสริมนะลูกส่งเสริมด้านหัตถกรรมแล้วก็ เกษตรกรรมอ่าเห็นหรือยังต่อไปดูหน้าต่อไปค่ะ ดูหน้าต่อไป
ยังไม่เสร็จค่ะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่ารอแป๊บหนึ่งค่ะรออยู่รออยู่ อ่าค่ะ จะไปหน้าหน้าที่สิบหกเลย อ่า ดูหน้าที่สิบหกน้องพายทันไหมลูก
ทันค่ะแต่เกษตรกรรมเขียนไม่เป็นก็เลยเอาเป็นหัตถกรรมไปก่อน หัตถกรรมอย่างเดียวไปก่อน
ค่ะก็คือบอกเลยนะเกษตรกรรมสระเอกอไก่สอฤษีตอเต่าโรเรือ กรรมว่ากโลหันมอธรรมเกษตรกรรมกรหันมอกรรม เกษตรกรรม อ่านถ้าอ่านถ้าอ่านเก่งก็จะเขียนเก่งด้วยลูกอ่า
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ดีอ่ามันก็เป็นอ่าข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเหมือนเราเขียนตามคำบอกอ่ะ อ่าแต่ก่อน
เสร็จแล้วค่ะคุณคร
ก็จะเขียนูตามเหมือนเขียนเองก็จะทำให้ลูกๆเก่งขึ้นด้วย อ่าทีนี้เรามาดูหน้าที่สิบหกค่ะหน้าที่สิบหกอ่า การเปลี่ยนแปลงในชุมชน อ่าให้อ่านสถานการณ์แล้วปฏิบัติกิจกรรมตามขั้นตอนดังนี้เดี๋ยวขอคนอ่านสักหนึ่งคนอ่าน้องพายแล้วกันอ่าน้องพายอ่านที่ลูกในอ่าวันนี้อ่าอ่านเสียงดังฟังชัด น้องพายอยู่ไหนเอ่ย
อ่าอยู่นี่ค่ะ
น้องพายอ่าน
เป็นเกาะ
นี้ อ่าเพื่อนๆปิดไมค์นะคะให้น้องพายเปิดคนเดียว อ่าวันนี้เป็นวันหยุด
วันนี้เป็นวันหยุด
ต้อยติ่ง
ปล่อยปิ้งกับแม่เดินสำรวจรอบๆชุมชนรวยสุข แม่เล่า สิ่งฟังว่า ชุมชนรวยสุขเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปมาก คนในชุมชนมัก ไปในเมืองเพื่อหา งานทำพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งนา สวน ผลไม้ถูกสร้างเป็นหมู่บ้าน จัด
สรร
สรร และ ห้าง
สรรพสิน
สรรพสินค้า แทน
ได้
ได้สิ่งคิดว่าต้องหาวิธีการทำให้ คนในชุมชนโดยสุหันมา ประกอบอาชีพในท้องถิ่นมากขึ้น เช่น การทำหัตถกรรม
หัตถกรรม
หัตถกรรมหัตถกรรมนี่แหละค่ะ
อ่าหัด
การ
เล็บ
การ
การเกษตร
เกษตรกร
แบบ
แบบเพียงพอ
เพียงอ่าเก่งมากอ่ะทีนี้ดูวันนี้เป็นวันหยุดต้อยติ่งไม่ใช่ต้อยติ้งนะลูก ต้อยติ่งต้อยติ่งเนี่ยเดินสำรวจรอบๆชุมชนเอ่อชุมชนรวยสุข
หนูอ่านไปจริง
หมดเลยเตือนอีกแล้ว ค่ะโอเคอ่ะทีนี้ก็บอกว่าสำรวจชุมชนเนี่ยในบริเวณสวนผลไม้เนี่ยที่ถูกสร้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือห้างสรรพสินค้าแทนต้อยติ่งคิดว่าต้องหาวิธีทำให้คนในชุมชนเนี่ย ชุมชนรวยสุขหันมาประกอบอาชีพในท้องถิ่นมากขึ้นใช่ไหมคะเช่นทำหัตถกรรมและก็เกษตรกรรมแบบพอเพียงอันนี้เป็นต้นอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยชุมชนจะแออัดใช่ไหมอ่าก็เลยเอ่อมีการพัฒนาอ่าทีนี้เรามาดูอันนี้อันนี้ให้อ่านเฉยๆเพื่อทำความเข้าใจทีนี้เรามาดูหน้าที่ต่อไปค่ะหน้าที่สิบเจ็ด อ่าเปิดหน้าที่สิบเจ็ดค่ะ หน้านี้จะยากหน่อยนะ อ่าหน้านี้จะยากหน่อยอ่าให้ทุกคนตั้งชื่อชุมชนของตัวเองลูกอ่าชุมชนอะไรคะ อ่าชุมชนสีเพชร ชุมชน
จิตรรัฐสามซอยสามหกเนี่ยแหละค่ะเพราะหนูอยู่ที่นี่
อ่า ลูกชุมชนของตัวเอง ชุมชนเอ่อร้อยแปดชุมชนเอ่อวัดวงชุมชนวัดอุดม
รวย
ว่าไป อ่ายกตัวอย่างนะคะอย่าง
พายรวยพายรวย
<laughs> อย่างน้องพายเนี่ยชุมชนอะไรคะ ชุมชนศิวารักษ์ใช่ไหม
ชุมชนคน
หนูจะเป็นไทยรวยนะคะ
อ่าได้
ถ้าเป็นชุมชนที่หนูสร้างขึ้นเองอะค่ะ เพราะหนูรวย
อืม ชน อุดมสุขชุมชน วัดไผ่เลี้ยงอะไรก็ว่าไปยกตัวอย่างชุมชนหรือชุมชนแสงสิริอ่าอย่างนี้ก็ได้ ใครอยู่ชุมชนอะไรก็ตั้งชื่อชุมชนของตัวเอง ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงนะลูกด้านที่อยู่อาศัย อ้าวเขียนลงไปนะตรงนี้นะตั้งชื่อชุมชนของตัวเอง ต่อไปด้านที่อยู่อาศัยอ้าวอดีตอดีตเนี่ยชุมชนของเราเนี่ยเป็นยังไง สร้างด้วยอะไรนะ เอาเขียนลงไปตามความเข้าใจ ให้สำรวจเนี่ยสำรวจไปเลยสำรวจแล้ว
อยู่ชุมชนที่ไหน
อ่าสมมติว่าเราสำรวจชุมชนตัวเองแล้วนะ อ่าอดีตคืออะไรอดีตก็คือ สร้างด้วยไม้ใช่ไหมอ่ะแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอ่าสร้างบ้านด้วยไม้อ่าเขียนลงไปค่ะ สร้างบ้านด้วยไม้ มีใต้ถุนสูง อ่ามีใต้ถุนสูง อ่าส่วนปัจจุบันอ่าเร็วๆนะคะเหลือกี่นาที เวลาเร็วมากเลย อ่าต่อไปปัจจุบันค่ะปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเราจะสร้างด้วยด้วยอะไรอ่ะ ด้วยอิฐและปูนใช่ไหม อ่าสร้างด้วยอิฐและปูน สร้างบ้านส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวอ่ะส่วนส่วนใหญ่
เรียนไปเรียนมาหนูรู้สึกสนุกกับ วิชานี้แล้วสิ
นั่นแหละน่ารักลูกอย่าอ่ะเขาเรียกอะไรเด็กดีต้องตั้งใจเรียนขยันเรียนอันนี้น่ารักมาก อ่าปัจจุบันก็คือสร้างด้วยอิฐและปูน ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวอ่ะเขียนลงไปค่ะ อ่าต่อไปผลที่เกิด ผลที่เกิด ผลที่เกิด อ่าบ้านที่สร้างด้วยปูนเนี่ยก็จะมีความแข็งแรง
ค่ะ
เราจากกัน นี่มันจะเป็นอะไรกันหรือว่าอยาก
บ้านมีความแข็งแรง
เล่นโอเคโอเคอยากเล่น
ต้องตอบยาว
นะโหสวยนะเออ
ก็เรียกว่า
ตอบอะไรนะคะ
ตอบ ให้มีความเข้าใจ
เสียงแทรก
นะ
ตอบอะไรนะคะเพื่อนๆมีเสียงแทรก
อย่าอย่าอย่าเปิดไมค์นะลูกฟังอย่างเดียวอ่ะ
น่าส่งเล่นนะ
มีความแข็ง แรง ไป
ของเล่นเยอะมากเลย
อีกแล้วอ่ะ
แรงทนทาน อ่า เอาแค่นี้พอ
สี่จังหวะให้เข้าเวร
อ่าต่อไป แต่เขียนยาวไหมแต่เกิดปัญหาน้ำท่วมบ่อยๆอ่านี่ก็ได้อ่ะมันมีบรรทัดอยู่แต่ มีปัญหา น้ำท่วมบ่อย
เกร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 
แต่มีปัญหาน้ำท่วมบ่อย อ่านี่ข้อที่หนึ่งนะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สอง รณกิจทันไหมลูก
คุณครูคะอย่าพึ่งค่ะหนูยังทำไม่ทันเราไป
ค่ะค่ะรออยู่รอ
รอแป๊บนึงนะคะ หนูตามไม่ทัน
ท่านบอกได้ค่ะรออยู่ อ่าต่อไปมาดูการเปลี่ยนแปลงด้านการคมนาคมการคมนาคมก็คือการขนส่งการเดินทางเขาเรียกว่าการคมนาคมนะลูกอดีตอ่าอดีต เรื่องราวอ่าผ่านมาแล้ว เรื่องเก่าๆเขาเรียกว่าอดีต อดีตเนี่ยการเดินทางโดยใช้เรือ อ่ะ เดินทางโดยใช้เรือ
ครูครับ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
นี่เหรอ
เสร็จแล้วค่ะคุณคร
อ๋อ
ู
ก็คืออ่าถ้าบ้านปูนเนี่ยเกิดความแข็งแรงทนทาน แต่ปัญหาก็คือเกิดน้ำท่วมบ่อยๆอันนี้นะ เกิดน้ำท่วมบ่อยๆต่อไปการคมนาคมโดยใช้เรือ สมัยก่อนนี้ใช้เรือ อ่าใช้เรือใช่ไหม และถนนอ่าดูถนนก่อน ถนนจะเป็นถนนลูกรังรู้จักถนนลูกรังไหมลูกสมัยเราไม่เห็นหรอก ถนนลูกรังก็คือถนนที่มันเป็นดินแดงๆอ่ะเขาเรียกว่าถนนลูกรัง อ่า อ่าตรงนี้นะ
ครูครับ ตรงที่ผลที่เกิดขึ้นเขียนคำว่าอะไรครับ
เมื่อกี้ครูตอบแล้วไงบอกว่ามีความแข็งแรงทนทาน แต่ เกิดปัญหาน้ำท่วม
การ
บ่อย อันนี้นะ
คมนาคมคมพัฒนาคม
เร็วๆเร็วๆ
คุณครูคะข้อสอง
อาจจะในข้อสอบ
เขียนว่าอะไรคะ
เพื่อนก่อนลูกไปพร้อมๆกัน ต่อไปอดีต
ข้อ
นะแล้ว
อดีตข้อที่สอง
ลูกรัง รู้จักถนนลูกรังนะถนนดินแดงๆเขาเรียกว่าถนนลูกรังลูก อ่าต่อไปปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางรู้จักถนนลาดยางไหม อ่าก็เช่นที่
เนี่ยปัจจุบันเขาบอกถนนลาดยางมัน
ทุกวันนี้ ลาดยาง ถนนลาดยางใช่ไหม แล้วก็ เอ่อเดินทางโดยรถยนต์ มากขึ้น อ่าเดินทางโดยรถยนต์ รถไฟฟ้า
ฟังเขามั่ง
ก็ได้รถไฟฟ้าก็ได้ หรือเครื่องบินก็ได้อ่า
คุณครูคะปัจจุบันต้องเขียนว่าอะไรคะ
ข้อที่หนึ่งไม่ทันเลย
อ่าต่อรออยู่รออยู่ลูก อีกแปดนาที
คุณครูคะข้อที่สองเขียนว่าอะไรคะ
ไหนข้อนี้เหรอ
คำว่า
ข้อนี้เหรอ
ค่ะ
อ่ะตรงนี้เขียนว่าใช้ ใช้เรือ ในการเดินทางใช้เรือ ถนนเนี่ยจะเป็นถนนลูกรัง รู้จักนะคะถนนลูกรังอธิบายแล้ว อ่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นถนนลาดยาง ปัจจุบันถนนลาดยางใช้รถยนต์มากขึ้น หรือใช้รถไฟฟ้าหรือใช้เครื่องบินอ่าตอบได้หลายอย่าง อ่าผลที่เกิด
สิ่งที่เกิดขึ้น
อ่าผลที่เกิดอ่าตรงนี้นะคะผลที่เกิด เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้น เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้น น้องพายทันไหมไม่เห็นน้องพายนั่นน่ะน้องพายหายแล้ว ก้ม
ก้มหนูต้องก้มหลายชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะลูก
เพราะว่า
คอ
เอ้าทำผิดโอ้ทำผิดนู่นเอ้าทำผิดอีก
อดีต
อ่าเดี๋ยวปวดคอค่ะ อ่าตรงนี้
การศึกษาด้าน
เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้น อ่าก็คือรวดเร็วเลยอ่ะ แต่ก่อนที่ใช้เรือกว่าจะถึงบางทีเป็นวันสองวันสามวันก็ยังไม่ถึงใช่ไหมคะทีนี้การคมนาคมสะดวกสบาย
เดี๋ยวครูจะเดี๋ยว
ใช้เวลาแป๊บ
อ๋อเราทำเอง
เวลานี้ทันไหมคะลูก
เรือ
ต่อไป
ปัจจุบัน
ไอเดียเวลาเรียนน่ะยิ้มหน่อยสิหน้าบึ้งจังเลยคะ ฮะเวลาเรียนเราต้องมีอะไรอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าต้องจิตแจ่มใสใช่ไหมคะหน้าบึ้ง